สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ บ่ายสามนะครับ ผมตัด อ้อยสิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับ ก็คืออ้อยสิงคโปร์โบราณนี่แหละครับ ตัดไม่ได้ตัดท่อนพันธุ์นะครับ ตัดไปคั้นครับ <laughs> แก่แล้ว เป็นอ้อยที่ปลูกยากมากครับปลูกยากเพราะกล้ายากยากนะครับ นี่ลายของมันครับ ลายอ้อยสิงคโปร์ลายไผ่ครับนี่ครับลาย แต่ว่ามันมันเหมือนจะเหี่ยวๆนะใบมันแห้งใบมันเหลือง ก็เลยคัดคัดไอ้ส่วนปลายที่มันเขียวๆพอจะ ไม่รู้จะปลูกติดไหม มันเป็นอ้อยที่เหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยครับ ให้น้ำยังไงก็ไม่ขึ้น เนี่ยดูลายครับ มีใครอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็ แอดไลน์ก็ส่งซื้อที่อยู่มาให้นะครับ มันเหี่ยวผม น่าจะพอรอดอยู่มั้ง นะครับ ส่ง ชื่อที่อยู่มาให้ครับออกแต่ค่าส่งเองครับเดี๋ยวส่งให้ฟรีเลยครับกล่องเนี้ยถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมครับมารีวิว รสชาติของอ้อยสิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับ อ้อยสิงคโปร์ลายไม้ไผ่ก็คืออ้อยสิงคโปร์โบราณที่กลายพันธุ์มามีลายแบบถาวรนะครับ ปลูกกี่รุ่นกี่รุ่นก็ ก็ มีลายครับ รสชาติก็ ชานิ่มครับ ชานิ่มแบบเนี้ยครับ หวานกรอบชานิ่มแห้งเลย นี่ครับ เป็นอ้อยที่รสชาติดี เอาไปคั้นน้ำ รสชาติดีครับแต่ว่ามัน มันมันดูแลยาก ขาดน้ำไม่ได้ ผมปอกตื้มไปเลย แป๊บนึงนะครับ ใครอยากได้ก็ส่งที่อยู่มาครับ เดี๋ยวจะส่งไอ้อัน ส่วนปลายที่มันผมตัดออกน่าจะน่าจะพอปลูกได้นะน่าจะพอรอดนะครับ ใครอยากได้ก็ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ <coughs> อยากได้ก็ มาเลย ออกค่าส่งเองนะครับค่าส่งค่ากล่องออกเองนะครับ หวานกลมกล่อมหอม ครับ หวานกลมกล่อมหอมอร่อยครับ <coughs> คันคอ อืม กัดแล้วก็ดูดครับ นิ่ม แต่มันไม่เด้งนะครับ <coughs> ชานกัดแล้วมันจมเข้าไปเลย จมแบบเนี้ย เนี่ยนิ่มแบบเนี้ย แต่ถามว่าเหนียวไหมมันมันเหนียวนะครับมันไม่ได้กรอบนะ มันเหนียวแต่มันนิ่ม เนี่ย มันนิ่มแบบเนี้ยนะแต่มันเหนียว แต่ถ้าเป็นอ้อยไต้หวัน อ้อยปาริชาติอ้อยอะไรเงี้ยมันกรอบคืออ้อยแดงยักษ์เนี่ยมันกรอบ อ่านั้นกรอบแต่อันเนี้ยมันมันไม่ได้กรอบแต่มันนิ่มมันกัดง่ายเป็นเหมือนสำลีเห็นไหมเนี่ย แบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม <coughs> อ้อยสิงคโปร์โบราณนี่แหละครับ อาจจะเป็นอ้อยพวกไอ้ อ้อยสีสำโรงเนี่ยมันก็อันเนี้ยทั้ง ทั้งกรอบแล้วก็ ก็คือหวานกรอบอันอันอันนี้อันเนี้ยกรอบ นะอันเนี้ยกรอบแต่ว่า อันนี้มันมัน ชามันเหนียวมันไม่ได้ขาดง่ายแต่มันนิ่ม ยุบเนี่ยเป็นแบบสำลี นะครับเนี่ยปึ๊บ นะครับ อืมเนี่ย ตัดท่อนพันธุ์นะอ้อยสีสำโรงครับ นั่นก็ยอดยอดอ้อยเดี๋ยวไปให้วัวนะครับ ครับบรรยากาศครับบ่ายสามโมงนะครับ ทักทายครับอย่าลืมนะถ้าอยากได้ ออกค่าส่งเองนะครับออกค่าปากส่งเอาเอง ไปปลูกทำพันธุ์ไปปลูกให้รอดนะครับรอดไม่รอดยังไงส่งข่าวมาด้วยนะส่งข่าวมาด้วยนะครับถ้า ถ้าต้องการไปปลูกนะครับ ผมไม่มีห่วงนะครับ ใครอยากได้ จัดไป น่าจะรอดนะ คิดว่าน่าจะรอด บอกเลยครับมันเป็นอ้อยที่โอ้โห ต้องเพาะกล้าครับต้องเพาะกล้าอนุบาลดีๆแล้วค่อยไปลงดินลงเนี่ยไม่งั้นมัน รอดยาก แต่มันสวยดิมันมีลายมันสวยดิ อันนี้ผม พลาดไปหน่อยผมฉีก <laughs> ฉีกกลับเอ้าลอกทั้งนี้เลยเว้ย ฝั่งนี้ยังได้อยู่ตายังเหลืออยู่ นี่นะ โอ้ไม่ใช่คนที่ซื้อไปเสียดายอันนี้ผมแจกฟรีโอ้ไม่ไม่ต้องนะครับอันนี้มัน มันหกสิบสี่สิบครับรอดหกสิบไม่รอดสี่สิบก็ลองเอาไปดูนะครับเพื่อเผื่ออาจจะห้าสิบห้าสิบก็ได้นะเพราะมัน ใบมันเหลืองครับใบลำต้นมันเหลืองมันมันไม่เขียว อ้อยถ้าใบมันเหลืองแล้วท่อนพันธุ์มันจะเป็นท่อนพันธุ์ได้ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปคั้นกินเนี่ยคั้นกินน้ำครับ นี่คั้นกินน้ำ พรุ่งนี้ยังสองจิตสองใจว่าจะไปตลาดดีไหม เดี๋ยว ถ้าไปก็ต้องไปตัดอ้อยสัก พรุ่งนี้ตลาดเล็กๆครับตลาดที่บ้าน ตัดอ้อยสักสองมัด โอเคนะครับทักทายยามเย็นครับอ้อยสิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับเป็นอ้อยที่ แต่ถ้าว่าถ้าใครจะเอาท่อนพันธุ์ที่แบบสมบูรณ์จริงก็ต้องรออีกสักพักนะเพราะว่าตอนนี้ ตัดหมดแล้วแล้วให้มันแตกกอขึ้นมาตอนนี้ตอสองลำใหญ่มากครับแตกกอยังสวยเลยลำใหญ่มาก น่าจะเป็นท่อนพันธุ์ที่ดีได้ในรอบถัดไปนะครับตอนนี้หมดนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือใครจะสนใจ อยากได้ พันธุ์อื่นๆก็ทักมาได้นะครับปกสุพรรณบุรีห้าศูนย์สัน สันน้ำผึ้งนะอะไรพันธุ์อื่นนะครับสิผมมีสิบกว่าพันก็ทักมาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ